คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมกับภาคบริการโลหิตที่ หก สภากาชาดไทย เชิญทุกท่านร่วมเป็นพระพรในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคโลหิต ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ สิบสี่นาฬิกา กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตในพระคริสต์ ติดสนิทผูกพันกับพระเจ้าและคริสตจักร ในค่ายชีวิตใหม่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ โอกาสพิเศษที่เราจะเข้าใจความรักของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความรักและน้ำพระทัยอันสมบูรณ์สำหรับทุกคนในการเริ่มชีวิตครอบครัวที่ดีเลิศ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในอบรมสัมมนาพิเศษ คู่พระพรตามน้ำพระทัย บ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ สิบสี่นาฬิกา ที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นคริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีสื่อดีๆมากมายสำหรับทุกท่าน รู้จักคริสตจักรของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์อินไครสต์เชิร์ช ดอท คอม รู้จักผู้นำและเข้าใจหลักข้อเชื่อของคริสเตียน ตัวอยู่ไกลใจเดียวกันได้ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดรอบนมัสการออนไลน์ในวันอาทิตย์ได้ที่นี่ เพิ่มเติมความเชื่อ รับการหนุนจิตชูใจผ่านคำพยานสมาชิกที่ยืนยันประสบการณ์ในพระเจ้า True Life Media ท่านสามารถศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าย้อนหลัง เพิ่มเติมความรู้ได้ที่นี่ ทั้งรูปแบบวิดีโอและ เอ็ม พี สาม
พระเจ้าทรงอยู่กับท่าน เวลานี้เป็นเวลา
สื่อเพื่อการอภิบาล รับคู่มือพัฒนาชีวิตในทางพระเจ้า ในรูปแบบ อีบุ๊ก หนังสือเฝ้าเดี่ยว สี่สิบห้า วัน หนังสือคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะประจำสัปดาห์ รับการอภิบาลโดยตรงจากพระเจ้า เรียนชั้นพระวจนะเพื่อชีวิต ผ่านหลักสูตร e-learning สำหรับทุกท่าน สื่อเพื่อการประกาศ ที แอล ซี Media รวมคำพยานชีวิตประสบการณ์ตรงจากพระเจ้า โดยสามารถแบ่งปันคลิปได้ในโซเชียลมีเดีย รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านห้องสมุดความรู้เพิ่มได้
พระเจ้ามีจริงหรือไม่
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์สร้างชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพื่อชีวิตที่สุขสันต์
ถ้าเราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี นั่นหมายความว่าเราเป็นคนมีสติปัญญา เพราะว่าเรากำลังปิดโอกาสที่จะไปสู่การพินาศ เราสามารถที่จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ ทีนี้แล้วอะไรคือเนื้อหนัง คือกิเลสตัณหาความอยากที่เกินขอบเขต ความโลภเกินความพอดีที่เราควรที่จะได้ ยิ่งเป็นคนฝ่ายเนื้อหนังมาก ก็จะทำให้เรายิ่งห่างไกลพระเจ้ามาก คนที่ปล่อยเนื้อหนังให้แข็งแรง จิตวิญญาณของคนนั้นก็จะอ่อนแอ จะทำให้เราหลุดจากทางของพระเจ้า เราต้องกลับใจ การกลับใจใหม่ก็คือ การที่เราละทิ้งชีวิตเก่าฝ่ายเนื้อหนังทั้งสิ้น ถ้าเราบอกว่ามันยาก มันทิ้งไม่ได้ ตายต่อตัวเก่าสิคะ ทัศนคติคือเปลี่ยน เปลี่ยนจากความคิดเดิมทั้งหมด ยอมรับความคิดของพระเจ้าและพระองค์เป็นผู้ที่ทำแทนเรา และเมื่อนั้นแหละเราจะเปลี่ยนได้ แม้แต่ทูตสวรรค์เองก็ยังไม่กล้าเลย ที่จะกล่าวประณามใครเลย เรายำเกรงพระเจ้าเราจะไม่กล่าวประณาม ไม่กล่าวโทษผู้ใด ไม่ว่าเขาคนนั้นหรือคนที่เราพูดถึงเนี่ย เขาทำผิดจริงหรือไม่จริง ชั่วจริงหรือไม่จริง เราก็ไม่สามารถที่จะไปกล่าวร้ายได้ สรุปก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินผู้อื่น เพราะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินเป็นของพระเจ้าผู้มีสิทธิอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น รักผู้อื่นเสมอ คิดบวกเสมอ คิดดีต่อผู้อื่นเสมอ นั่นคือคริสเตียน นั่นคือลูกของพระเจ้า และถ้าหากว่าท่านทำแบบนี้ ท่านจะมีความสุขและเป็นที่พอพระทัยของพระบิดาอย่างแน่นอน สนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชื่นบานด้วยพระวิญญาณเสมอ และเราจะไม่พลาดจากอาณาจักรแห่งสวรรค์เลย